มาดูกล้วยไม้หวายโบราณแท้สายธาราชุมพรนะคะ ลูกค้ากอนี้ลูกค้าสั่งไปแบบยกกอใหญ่เลยค่ะ บรรจุใส่กล่องเรียบร้อยนะคะ กอจริงใหญ่มากๆเลยกอนี้ แล้วก็สวยด้วยลำแน่นค่ะ สวยงามนะคะ ลูกค้าเอาไปปลูกก็ไปถึงลงกระถางใหม่ที่ใหญ่ๆ และกล้วยไม้ของเราที่เอาไปนะคะ ยังสามารถแตกหน่อแตกกอได้อีกเยอะเลย อันนี้กอใหญ่นะคะ เราตั้งแบบนอนราบลงไปลูกค้าจะไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งจะคิดว่ามันเป็นกอเล็ก กอใหญ่มากเลยค่ะ กอนี้มีหน่อมีแขนงออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ ลำก็โอเคเลย สมบูรณ์นะคะ ลำสมบูรณ์ ใบกำลังสวย ช่วงนี้ฝนตก ลูกค้าเอาไปปลูกก็ แตกหน่อเร็วค่ะ หน้าฝนนะคะ แตกหน่อเร็ว กล้วยไม้ได้รับออกซิเจนในน้ำฝน แล้วก็มีความชื้น มีความสดชื่น กว่าที่เราปลูกฤดูร้อน มันก็จะทำให้ยอดเดินแขนงแตกเร็ว กว่าฤดูร้อน สวยนะคะ นี่กอนี้รอออกดอกได้เลย ปลายปีดอกแน่นแน่นอน นี่ลำแน่นนะคะ ลำแน่น หน่ออ่อนเยอะมากเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ใส่กล่องใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้า เอาไปลงกระถางปูนที่ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ลงกระถางเล็กๆคงจะไม่ได้ สวย ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังอยากได้กล้วยไม้หวายโบราณแท้สายธาราชุมพร ไปปลูกไปประดับบ้านไปไว้สะสมสักหนึ่งกอนะคะ ก็สามารถทักแชทเพจช้างแดงชุมพรได้เลยค่ะ งบน้อยก็กอเล็กก็มีนะคะ อ่า ถ้าอยากได้ทีเดียวสวยจบเป็นกอใหญ่ๆอย่างนี้ก็ราคานะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ลูกค้ากอใหญ่มากนี่ สวยงามค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กล้วยไม้หวายตัวนี้แล้วออกดอกดอกออกดอก สีม่วงขาวมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ได้รับกลิ่นหอมอ่อนๆในช่วงเวลาตอนเช้า ดอกห้อยระย้าเลยค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้ เป็นกล้วยไม้ที่เจริญเติบโตแล้วก็สูงพอสมควร สูงกว่าคนอีกนะคะ เขาไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะคะ ความสูง นับว่าเป็นกล้วยไม้ที่อลังการอีกหนึ่งสายพันธุ์ แล้วก็มันเป็นกล้วยไม้หวายโบราณด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนเรานะคะก็มี ค่อนข้างที่จะ อ่า พอจัดส่งให้กับลูกค้าได้นะคะ ใครอยากได้แบบ เป็นกระถางใหญ่ๆ สามารถนะคะ ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ สาม ห้า สี่ สอง ศูนย์ ก็ได้นะคะ ไปประดับสวนหรือจะใช้เยอะๆนะคะ เราก็ ขนส่งโดยใช้รถยนต์นะคะ ถ้าเกิดรับหนึ่งกอสองกอ ก็ใส่กล่องไปรษณีย์แพ็คอย่างนี้ก็ได้ ถ้าใช้เยอะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ กระถาง ใช้ขนส่งโดยรถยนต์นะคะ หรือว่ารถ รถประจำทางนะคะ มีส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้า